ไปโคกวนแล้ว
<laughs> สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็มา นานะครับมา มานาน้าสาวนะครับ น้าสาวไม่อยู่นะครับ ก็พอดีเจอแต่ คุณลูกสะใภ้นะครับ ลูกสะใภ้ของน้าสาวนะครับ ก็ได้มาเตรียมนะครับ มาดูขั้นตอนการเตรียม การทำนาในฤดูกาล ที่จะมาถึงนะครับ <coughs> จะ เป็นการเตรียมเอา ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะปุ๋ยคอกนะครับ
คอก
เพราะว่าปุ๋ยคอกนี้เราจะได้เอาไปปรับ เอาไปปรับใช้ใน ในนานะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไถ นะครับ ก่อนที่จะถึงหน้าลงนานะครับ เราก็ต้องเอาปุ๋ยลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่นาของเรานั้นจะได้มีปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราก็จะ เนื่องจากว่า ขี้วัวขี้ควายนะครับ ที่มัน ขี้ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นมันก็จะขี้ไว้หนามากนะครับ ทับถมกันนานมากนะครับเนี่ยนะครับต้องขุดนะครับ อันนี้ก็คือขี้วัวขี้ควายนะครับ ที่มันทับถมกันมานานนะครับ นี่ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาตินะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขุดเอาแบบนี้นะครับ ขุดเอาแล้วก็ แล้วก็ตักใส่รถใส่ใส่รถเข็นนะครับ
ฮะ
ตักใส่รถเข็น
พอแล้วตักใช้รถก่อน
ครับแต่ตักใส่รถก่อนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ตักใส่รถก่อนนะครับ
ตักไปอยู่ดิ
อืมอ่ะเอาเลยครับ
<laughs> ได้หน่อยนึง
<laughs> โอ้เนี่ยครับ เนี่ยนะครับก็คือการเตรียมเอาอันนี้คือขี้วัวขี้ควายนะครับ เนี่ยนะครับ ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาติในการที่เราจะเอาไป ลงนานะครับ เอาไปใส่นา เพราะว่ากว่าจะถึงหน้าทำนาก็นู่นพฤษภาคมนะครับ พฤษภาคมนู้นก็ไถ ไถดะนะครับ ไถดะไถกลบแล้วค่อยได้ ลงนาจริงๆก็น่าจะเดือนมิถุนาหรือบางทีก็เดือนกรกฎานะครับ แล้วแต่ฝนนะครับ แล้วแต่น้ำนะครับ ถ้าน้ำมาเร็วพวกเราก็ได้ทำเร็วนะครับ ถ้าน้ำมาช้าพวกเราก็ได้ได้ทำช้านะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ เอาปุ๋ยใส่ดินไว้ก่อนนะครับ ใส่นาไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ เตรียม ให้ปุ๋ยนะครับ เนี่ยครับ ต้อง ตักนะครับ ต้องตักใส่ทีรถทีรถทีรถนะครับ เนี่ยนะครับ สะใภ้คนเก่งของน้าสาวนะครับทำงานเก่งมากเลยนะครับ <laughs> สู้ชีวิต สู้ชีวิตนะครับ ไม่ทำเราก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยข้าวเราก็ไม่สวยนะครับ ข้าวเราก็ไม่งาม เม็ดก็ไม่ เม็ดมันก็ไม่สวย ไม่ ไม่ออกรวงหนานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวนาก็คือเราก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวของเรานั้นสวยนะครับ เพื่อจะให้ข้าวของเรานั้นสวย นะครับ นี่ก็เกือบเต็มแล้วนะครับ อันนี้เกือบเต็มแล้วนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เกือบเต็มแล้วนะครับ
อันนั้นไว้ก่อน
อืม <laughs> ขี้นะครับ ขี้ ขี้นะครับ ขี้ ขี้มีประโยชน์นะครับ ขี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ อันแค่นี้บ่นาผมบอก
จ้า
สามสี่หายอยู่ได้
อืม
โอ้ เอาข้ามไปได้ไปดีกว่า ต้องกดสายนี้ลง ปุ๋ยครับปุ๋ย ปุ๋ยครับปุ๋ย เอาปุ๋ยลงนานะครับ ปุ๋ยลงนานะครับ
เอาเอาเอาขึ้นนอนบ่อึบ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 โอ้ยเก่งเก่ง
ลงนี้บ่
เทเลยโอ้
นี่นะครับปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ
คว่ำเลยคว่ำ
ความลงก็ค่อยย้ายทีหลังเนาะ
จ้า
โอ้ เรียบร้อยนะครับ อึ๊บ เรียบร้อยนะครับหนึ่งคัน หนึ่งคันรถ อันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรครับ เป็นกล้าข้าวหรือเปล่าครับ ไม่ใช่กล้าข้าวนะครับแต่ว่าเป็น
ย่า
หญ้านะครับ นี่ก็คือปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวนะครับ
เอาเอา เป็นงัวบอกอะไร
ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัว ถึงแม้ว่าเราจะปลูกเราก็ต้องให้น้ำนะครับ เราก็ต้องให้น้ำเขา ให้มันสวยงามนะครับ ต้นสูงขนาดไหนถึงจะเกี่ยวได้ครับนี่
แล้วก็ตัดแล้ว
อ๋อใกล้ตัดแล้วนะครับ
มันถึงเดือนแล้ว
อ๋อเป็นถึงเดือนแล้วนะครับ ใครจะรู้ว่าหญ้าก็ต้องปลูกนะครับ ใครจะรู้ว่าหญ้าก็ต้องปลูก <laughs> โอ้โหนี่นะครับ หญ้าไว้เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งนั้น หอบนะครับหอบหอบหอบ หน้าแล้งนั้นมันจะ วัวนั้นหาหญ้ากินยากนะครับ เราก็เลยต้องทำการ ปลูกหญ้านะครับเพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปลูกข่าไว้ด้วยนะครับ มีข่ามีอะไรไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ เอาไปขายได้นะครับข่า แล้วก็ มาตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำที่ ใช้รถผักนะครับ ใช้รถพัก โอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ลึกนะครับ ลึกเหมือนกันบ่อนี้ ลึกมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนาน้าสาวผมเองนะครับ นาน้าสาว น้าสาวก็ไปทำงานนะครับก็ให้ลูกสะใภ้ นั้น ได้ มา ทำนะครับเอาปุ๋ยใส่นาแล้วก็รดน้ำให้กับหญ้านะครับตอนนี้ ก็มาเจอแขนงหน่อไม้นะครับ
ไปให้วัวมันน้อย
แขนงหน่อไม้เล็กๆนี่ครับเราก็ให้เป็นอาหารวัวนะครับ เนี่ยครับวัวเขาชอบนะครับ วัวเขาชอบนะครับ คนกินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะครับเราก็ต้องไปเลี้ยงวัวแทนนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วหญ้าเอ่อไผ่มันก็คือหญ้าชนิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าลำต้นมันสูงมันใหญ่นะครับ ก็เอาไปเลี้ยงวัวได้นะครับ เอาไปเลี้ยงวัวได้นะครับ เนี่ยนะครับเอาไปเลี้ยงวัวนะครับ เรียบร้อยนะครับคนแห้งหน่อไม้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับผม อันนี้ก็คือขอจบ อี พี นี้ว่าด้วยการเอาปุ๋ยลงนานะครับ เอาปุ๋ยลงนาแล้วก็ มาเอาหญ้าให้ มาดูพามาดูหญ้าครับปลูกหญ้า ไว้เลี้ยงวัวนะครับ ไว้เลี้ยงวัวแล้วก็ มาดูธรรมชาติ หน้าแล้งของ ทุ่งนานะครับข้างบนโน้นเป็นวัดถ้ำผาแดดนะครับ ไกลๆนู้นเป็นวัดถ้ำผาแดงที่ดังๆสถานที่ท่องเที่ยว นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มา ที่ได้ติดตามที่ได้รับชมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนะครับสวัสดีครับ